ที่มาที่ไปเนรมิตเห็นหรือว่ามีสิ่งอะไรให้อาจารย์เดินธุดงค์มาที่นี่นะครับ
จ้ะสาธุ
วันนี้ผมมาสัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับ
จ้ะ
ก็ กราบ
จ้ะสาธุจ้ะสาธุจ้ะก็จะ
ครับ ว่ามีที่มาที่ไปอาจารย์
จ้ะ
ยังไงครับมา มาที่นี่ยังไงครับ
จ้ะ เอ่อฉัน ฉันเล่าประวัติตั้งแต่ฉันเป็นโยมแล้วก็เริ่มปฏิบัติธรรมตอนนั้นฉันเอ่อฉันอยู่ที่บ้านฉันเองเนี่ยบ้านฉันอยู่ที่
อืม
รังสิตนะบ้านฉันอยู่รังสิต
ครับ
บ้านเลขที่หกสิบสองหมู่สี่ตำบลบ้านใหม่
ครับ
อำเภอ เมืองจังหวัดปทุมธานีเนาะแล้วก็รับราชการ ครั้งแรกก็รับราชการอยู่โรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหาร
อืม
กรมสรรพาวุธทหารบก
ครับ
ตอนหลังก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ กองกำลังพลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่สนามเสือป่า
ครับ
เนาะในปีสามสิบได้เกิด นิมิตว่า จะต้องมาหาที่ปฏิบัติธรรมปีกวิเวก
ครับ
ที่อยู่ที่มีถ้ำอยู่
ครับ
นะในนิมิตนั้นก็ บอกให้มาอยู่ถ้ำแต่ฉันเองฉันตอนนั้นฉันเป็นโยมฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าฉันจะต้องมายังไงไปยังไงเนาะเมื่อ แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะมีถ้ำ ที่จะต้อง มาอยู่ปฏิบัติธรรมได้เพราะในนิมิตนั้นไม่ได้เห็นภาพจริงๆแต่เพียงแต่ว่าบอกให้ได้รู้ว่าจะต้องมาอยู่ถ้ำต้องต้องมาอยู่ถ้ำยืนยันว่าจะต้องให้มาอยู่ถ้ำจนได้
ครับ ครับผม
สุดท้ายนะฉันเองก็เลยได้ เข้ามา อยู่ถ้ำ เมื่อปีห้าหนึ่ง
อืม
เนาะโดยทุลงมากับลูกเณรกฤษณะงุนกระโทกแล้วก็หมาชื่อแพนด้า
หลวงพ่อกับเณรสององค์
สาวสององค์แล้วก็หมาหนึ่งตัวได้ทุลงรอนแรมมาผ่าน
อืม ไอตัวนี้ครับ
ตัวไม่ใช่ตัวนี้ลูกตัวนั้นตัวนั้นตายไปแล้วลูกตัวนั้นตายไปแล้ว
เออครับ
เนาะก็ได้รอนแรมมาแล้วก็ได้ผ่านมา ตรงเนี้ยเป็นบ้านก็เรียกว่าบ้านซับไปเลาะแล้วก็มีสำนักสงฆ์เก่าซับไปเลาะอยู่ตอนนั้นก็ยังเป็นป่าที่รกร้างว่างเปล่ายังไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่
อืม อืม ครับ
น่ากลัวอยู่หลวงตาเองก็ยัง
อืม ยังรกๆอยู่ใช่ไหมยัง
ยังรกๆอยู่แล้วก็เลยเลยไม่ได้ไม่ ในปีห้าสิบนะก็ยังไม่ได้พักนี่ปีห้าสิบก็ไปไปพักอยู่วัด วัดสันติราษฎร์บำรุงอยู่ข้างในนี้เลยไปอีกสองกิโล
อ๋อ
เนาะได้ไปอยู่ที่นั่น
เขาเรียกว่าเขาก็เรียกว่าวัดบ้านนะเนาะ
วัดบ้านนะวัดบ้าน
วัดบ้าน
ก็วัดบ้านแล้วก็ในช่วงเข้าพรรษาก็เลยได้ พาลูกเณรคือมาลัดเลาะหาถ้ำอยู่
อืม
เนาะคือปีน
ตอนนั้นเกิดนิมิตอะไรไหมฮะหลวงพ่อ
ไม่นิมิตไงไม่ได้เกิดนิมิตนิมิตน่ะคือเกิด
คือนึกอยากจะมาเดินเข้ามาตรงนี้
ใช่นิมิตมันเกิดตั้งแต่ปีปีสามสิบแล้ว แต่เมื่อเราได้เข้ามาบวชเรียบร้อยแล้วมันก็เหมือนกับในในในจิตก็ทวงเราอยู่ดีว่าเราจะต้องมาอยู่ถ้ำนะอยู่ถ้ำนะอยู่ถ้ำนะตลอดเวลา
อ๋อ อืมอื
ก็เลยทำให้ต้องต้องมาหาหาถ้ำเพราะเราก็ไม่รู้ว่าถ้ำอยู่ที่ไหน
ม ครับ
เนาะ
อืมอืม
ก็ปีห้าหนึ่งก็เลยได้ปีนขึ้นมาตระเวนหาถ้ำจนจนเจอถ้ำ
ครับ อืม
เนาะเจอถ้ำแล้วก็ขุดถ้ำ
ครับ
ขุดถ้ำตกแต่งถ้ำเพื่อเป็นที่อยู่นะออกพรรษาปี
อ๋อ
ห้าหนึ่ง
ครับ
เอ่อวันที่ยี่สิบห้าหลังจากที่ไปธุดงค์วัดท่าซุงครบสิบวันแล้วก็ถึงได้มาได้มาอยู่ถ้ำจริงๆวัดท่าซุงอุทัย
ท่าซุง อุทัยอา
จ้าไปไปธุดงค์สิบวันแล้วหลังจากนั้นก็วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้า
หลวงปู่หลวงปู่ลิงดำไหม
จ้าจ้า
อ๋อ
นั่นนะไปไปไปธุดงค์ตรงนั้นสิบวันพอครบสิบวันก็กลับมาก็เลย
ครับ
ได้มามาอยู่ถ้ำเลย
อืม
พอกลับจากธุดงค์ก็มาอยู่ถ้ำ
ครับ
ได้มาอยู่กับลูกเณรสององค์ก็เลยต้องมาตกแต่งพื้นที่ถ้ำดูแล
อื
สำนักสงฆ์ที่
ม ๆ ๆ
เป็นรกร้างว่างเปล่าถางแผ้วถางให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็
ครับ
ทำเป็นที่เจริญกรรมฐานปฏิบัติธรรมสืบต่อมา
อืม
เนาะเมื่อปีห้าสอง มีเกิดรอยที่เสาศาลาเป็นรอย
ศาลาที่อยู่มี
ศาลาที่อยู่ จะจะอยู่ตรงนี้
องค์พระบิดา
จ้าจ้านั่นนะเป็นศาลานั้นเป็นรอยคราบ
อ๋อ ครับ
ของ คราบดิน
ครับ
คราบดินที่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นคราบยังไงแล้วก็เราเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคราบดินมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืมครับ
เนาะ เออก็เลยไปสังเกตว่าเอ๊ะคราบเนี่ยมัน เรามันเกิดได้ยังไงเนาะมีน้ำชุ่มด้วยและอีกประการหนึ่ง
อืม
เอ่อศาลานั้นเราก็ ล็อกกุญแจอย่างดี
ก่อน
ปิดกุญแจ
ก่อนก่อนที่จะขึ้นลอยก็ไม่รู้ว่ามีองค์ปู่ย่าอะไรอยู่ที่นี่เลย
ก็ ไม่มีไม่ไม่ตอนนั้นไม่รู้เลย
เออไม่ เออ
เพียงแต่มาเห็นรอยตอนตอนเช้ามืดตอน
ปรากฏให้เห็นก่อน
เออปรากฏให้เห็นก่อนตอนเช้ามืดตอนประมาณ ตีสามที่จะไปทำวัดเช้า
อืม
แล้วก็ รอยนั้น รอยนั้นมันเกิดก็เป็นน้ำแล้วก็เป็นขี้โคลนขึ้น
ครับ
เนาะรอยนั้นแล้วก็
ครับ
เอ่อเป็นที่น่าสงสัยคือเอประตูเราก็ปิดเรียบร้อยใส่กุญแจเรียบร้อยหน้าต่างเราก็ล็อกเรียบร้อย
อืม อืม ใครจะมาเขียนใครจะมาเปลี่ยน <chuckles> ปิดไปอาๆ
เออใครจะมาเขียนมาจะยังไงเนาะ แล้วก็ไม่มีใครตอนนั้นก็มีมีพระใหม่ที่บวชเข้ามาอีกหนึ่งองค์เป็นเพื่อนกันก็เป็นเท่ากับเป็นสามรูปเนาะมีหลวงตากับพระใหม่แล้วก็มีลูกเณรเท่านั้นเอง
ครับ อืมอืมๆ ครับ
แล้วกุญแจก็พระใหม่เป็นคนถืออยู่แล้วพระใหม่ก็เป็นคนเปิดเปิดเข้ามาก่อนเป็นคนแรกแล้วก็มาดูกันว่าโอ้เป็นรอยอะไรก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็รอยรอยนั้นก็
โอ้
ไม่ใช่เกิดที่ที่เราที่เดียวนะ ลูกหลาน
เริ่มเริ่มไปที่อื่นแล้ว
ไปที่อื่นแล้วเริ่มไปที่อื่นแล้วคือลูกหลานที่มาปฏิบัติธรรมก็ดีหรือ
ไปที่อื่นแล้ว อะฮะ
ลูกหลานที่มาร่วมบวงสรวงก็ดีอะไรต่ออะไรก
ปรากฏให้เห็น
็จะไปเกิด เออไปเกิดที่รถเขา ไปพันฝากระโปรงบ้าง
เออ
แม้กระทั่งลูกหลานที่อยู่ที่กรุงเทพ
เออ
เออได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่กลับไปก็ไปเกิดที่
อืมอืม
ที่ห้องพระของเขา ที่กรุงเทพ
อือ อือฮึ
ก็นี่ไงเลย
ตามไปถึงนู้นเลย
เออ เออตามไปถึงนู่นเลยก็เลยทำให้โอ้โหเอมันสิ่งเหล่านี้มันมันไม่น่าจะมีไงเพราะไม่น่าจะ
เออ ซึ่งหลวงพ่อก็
ไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้ไง
ไม่น่า ไม่น่าจะมีสิ่งเหล่านี้
ใช่ไม่น่าจะมีสิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็นเรื่องสิ่งมหัศจรรย์ที่เห็นด้วยตาเนี่ยมันไม่น่าจะใช่
ที่เขาเรียกว่า อจินไตย ไหม
อจินไตยไงแต่ที่มันทีนี้มันเป็นมันเป็นอย่างนี้ก็เลยเลยไม่เข้าใจนะ
<chuckles> เออ ครับ
แต่เฉพาะที่ถ้ำจริงๆแล้วที่ถ้ำนะที่อยู่ด้านบนโน้นจะสวยสดงดงามมากมีชั้นมีห้องโถงเล็กห้องโถงน้อย
อืม แล้ว หลวงพ่อตอนที่ไป มันถ้ำเนี่ย อ่า หลวงพ่อยังไม่เห็นใช่ไหม สร้างศาลานี้ก็ยังไม่เห็น ยังไม่ปรากฏว่าเป็นถ้ำ หรือ หรือหรือ
อ๋อถ้ำนี่ถ้ำถ้ำนี่เห็นก่อนแล้ว
หรือแต่ เห็นแต่ทีแรก
เอ่อถ้ำนี่คือคือเห็นก่อนที่จะมาอยู่
อ๋อ อืม
ตอนนั้นที่ว่าปีห้าห้าศูนย์น่ะคือ
ก็ไม่มีปรากฏว่า องค์ปู่จะนิมิตให้เห็นว่า เออ ฉันอยู่นี่นะ
จ้า
อ่า ไม่ ไม่มีหนิ ก็ก็คือถ้ำนี่แหละ
แต่ แต่ในถ้ำเนี่ย
ถ้ำทั่วไป
จะเล่าให้ฟังว่าชั้นชั้นที่จะอยู่ก็อยู่ชั้นบนเพราะมีห้องห้องโถงใหญ่พอสมควร
ครับ
แล้วมีพระพุทธรูป
อืม
อยู่ในนั้นก็ หมายเกือบเกือบร้อยองค์ที่ท่านได้ไปสร้างไว้สวยสดงดงามมากถ้าเข้าไปแล้วถ้ำก็อยู่ข้างบน
ถ้ำเลยครับอืม ครับ
แล้วทีนี้ในถ้ำนั้นมันก็มีชั้นลงไปอีกห้าชั้นที่ได้ไปสำรวจลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปชั้นที่ห้านี่จะเป็นห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่งแล้วก็จะเป็นหิน
อืม อือฮึ
เป็นหินที่เป็นรูปเหมือนกับเศียรปู่นาคราช
อืม เป็นหิน
เป็นหินเลยหินแท้
อา
เป็นหินแท้ที่เป็น เป็นเหมือนกับเศียร เอ่อมีรูเหมือนกับลูกตาอีกต่างหาก
อื
เศียรนั้น
ม ๆ ๆ ครับ
แต่อยู่ลึกชั้นที่ห้านะอากาศจะไม่มีอากาศจะน้อย
อ๋อ เป็นลึกเข้าไปชั้น ห้า ทำไมถึงเป็นชั้นอะ ชั้นยังไงอะครับ ชั้น
ชั้นจากบนลงมา
อ๋อ
ชั้นหนึ่งแล้วก็ลงมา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 
หนึ่ง อ๋อ ๆเป็นชั้นอืม
ห้าถึงห้าชั้น
ครับ
เนาะชั้นที่ห้านี่อากาศ
ครับ
มีน้อยมาก
อืม ๆ
แล้วก็เป็นหินที่ไม่ได้เกิดจาก ไม่ได้เกิดจากน้ำที่หยด
ครับ
เนาะถ้าน้ำจะหยดมันจะมีตามตามภูเขาหรือตามอะไรเนี่ยจะ แต่เห็นว่าน้ำจะหยดแล้วก็จะเกิดเป็นรูปนู้นรูปนี้เหมือนจินตนาการไปตามที่น้ำเกิดแต่นี่หินหินก้อนนี้มันเป็นหินแท้หินที่ไม่ได้เกิดจากน้ำหยดแต่เป็นรูป
อืม
เอ่อเหมือนกับเศียรปู่นาคราชคือมี โด่ขึ้นมาเนาะน่าจะประมาณสัก
อืม
ประมาณสักเม็ดประมาณสักเม็ดหนึ่งเนี่ยแล้วก็
อือ ๆ
มีหินนั้นก็ยังเป็นรูเหมือนกับลูกตาท่านด้วยคือรูทะลุเลยนะ
อ๋อ เหรอครับ
เออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นนะคือเป็นรูทะลุเหมือนกับเป็นลูกตาท่าน
เออ น้ำหยดไหม? ไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำหยดไม่ใช่เกิดจากน้ำหยดเป็นหินแท้เลย
อืม เป็นหินแท้ที่เป็นรูปร่าง
ก็ ใช่ใช่รูปร่างนั่นนะเอาปู่อยู่ชั้นที่ห้า
องค์ปู่เลย ครับ ครับ
เนาะอันนี้ก็สามารถคือ
ครับ อาเริ่มแล้ว เริ่มรู้ว่า
เออเริ่มเอ
น่าจะมีแล้ว
น่าจะมีน่าจะมี
น่าจะมีแล้ว
น่าจะมีเช่นนี้แต่เพียงแต่ว่าก็
อาอา
ก็รู้ว่าเป็นหินเนาะแต่นี้ไปเห็นที่เป็นเห็นเห็นที่เป็นตัวตัวเลยก็ก็ไม่ได้เห็นนะนอกนั้นฉันก็เลยเลยมาโอ้นึกว่าปู่นาคราชคงมาอยู่ที่นี่
ครับ อืม
ก็เลยนำมาสร้าง
ครับ
ปู่นาคราชศรีตระกูลนะอยู่ตรงประตูหกนู่นด้วยสร้าง
ซึ่งอยู่ปากถ้ำใช่ไหมครับ?
ที่อื่นด้วยใช่ไหมตูประตูหกข้างล่างสร้างข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวเรา
ไปเออ
เรา เราต้องไปถ่าย อันตอนนี้ปิดอยู่เนาะ
ต้องไปไปดูตรงนู้นจะสามารถไปดูได้
ครับผม
ไปดูได้ที่ประตูหกนะจะเป็นปู่นาคราชศรีตระกูลด้วยแล้วก็มีบ่อน้ำเหมือนกับบ่อน้ำซับเราจะเรียกว่าบ่อน้ำซับดีกว่าคือมีน้ำตลอดไม่ขาดสาย
ครับ เออ อืมครับ
แล้วก็รวมกันทั้งชาวบ้านย่านล่างนู้นด้วยก็สามารถ
ครับ
ดึงน้ำจากตรงนี้บ่อนี้ลงไปใช้ข้างล่างเพราะจริงๆแล้วน้ำข้างล่างไม่มีแต่ข้างบนนี้มีน้ำจากนี้ดึงจากนี้เข้าไป
อืม ดึงจากข้างบน อ๋อลงไป อืม
ก็เหมือนเป็นน้ำที่
ปัจจุบันนี้
น้ำนั้นก็เกิดตลอด
หมู่บ้านก็ใช้ที่นี่ใช่ไหม
ใช่นะหมู่บ้านก็ใช้ที่นี่คือมันเป็นน้ำที่น้ำซับที่ซึมออกมาตลอดเวลา
อ๋อ
แต่
แต่ได้เอ่อแต่ประชาชนได้ได้มาใช้ตอนที่หลวงปู่มานี่แหละ
แต่ไม่เต็มบ่อ เขาใช้ก่อน
อ๋อเขาใช้ก่อน
เขาใช้มาก่อนตั้งแต่
แต่เขารู้ไหมฮะว่ามีถ้ำไหม
ตั้งแต่ ถ้ำนี่เขาก็ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
ถ้ำที่ไม่รู้
อืมอืม
แต่น้ำน้ำซับนี่เขาเขารู้เพราะว่ามันมีอยู่ที่เดียว
อืมครับ
เป็นน้ำเป็นน้ำที่ซึมออกมาแล้วก็ไม่มีวันหมด
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นองค์ปู่ก็ปรากฏให้เห็น อ่ารู้แล้วอ่าตอนนี้หลวงพ่อรู้แล้วว่า
ใช่ใช่ใช่
องค์ปู่ซึ่งเป็นหลวงปู่อ่าปู่อะไรครับ
ใช่ใช่ ปู่ภุชงค์
ปู่ภุชงค์
ปู่ภุชงค์ปู่ภุชงค์นาคราชแล้วได้มา
อืมปู่ภุชงค์นาคราช
เอปู่ภุชงค์นาคราชแล้วคำว่าปู่ภุชงค์นาคราช
หลวงพ่อก็ยังไม่รู้อีกว่าคืออะไร <laughs> อ่าอ่าอ่า
ฉัน ก็ยังไม่รู้ว่าท่านเป็นใครเป็นยังไงแล้วก็ไม่เข้าใจ
อ่าแล้วยังไงถึงรู้ครับตอนนี้ว่าท่านเป็นรูปร่างหน้าตายังไง
ก็ เออ เออปู่ภุชงค์นาคราชเนี่ยมารู้เอาตอนหลังหลังเนี่ยว่าเอ๊ะท่านเป็น
ศึกษาละ
เออเริ่มศึกษาแล้วปู่ภุชงค์
แต่ว่าไม่ได้ท่านไม่ได้ปรากฏให้เห็น
ท่านไม่ได้ปรากฏให้เห็น
อ่า
แต่รู้ว่าเป็นเป็นท่าน
อื
และเป็นงั้นก็เลยจะลูกหลานมาขอสิ่งใดก็
ม คืออยู่องค์เดียวใช่ไหมครับปู่ภุชงค์มีมีบุญคู่บุญไหมฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมีองค์ปู่ภุชงค์
ใช่ใช่ใช่
ปู่ภุชงค์นี่สีน่าจะเป็นสีสีทองไหม
ก็นั่นนะสีทองออกทองทองนั่นนะ
ครับ
เป็นนะเนาะ
อืม
จ้ะ นี่แหละก็คือประวัติแล้วเยอะเสร็จแล้วสุดท้ายเดี๋ยวโยมก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ
อ่า อ่ะครับ
จะได้รู้จะได้
ก็พอรู้ตอนนี้ก็เป็นเป็นอะไรนี่เป็น
จ้ะ รู้สังเขป
หลวงพ่อที่เดินธุดงค์มา
จ้าจ้าจ้ารู้ตัวมาจ้า
มาเจอ นิมิตเห็น
จ้า
ตั้งแล้วก็เป็นองค์ปู่ภุชงค์อยู่ที่นี่นะครับ
จ้าจ้าสาธุ
ซึ่งเดี๋ยวติดตาม ติดตอนต่อไปนะครับว่าอ่าเดี๋ยวให้ถ้ำเปิดแล้ว
จ้าจ้าจ้าจะได้เข้าไปชม
เราจะมาทริปมากราบไหว้ปู่ย่านาคราชภุชงค์กัน
จ้า จ้าจ้าสาธุจ้าโมทนาจ้า
นะครับ ก็กราบรับหลวงพ่อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าขอเจริญพรจ้าให้มีความสุขความเจริญจ้าสาธุจ้า